สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มา ชม ริมฝั่งโขง ถนนคนเดินแก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ ช่วงเย็นๆวันนี้ พาปาเกียวมาเที่ยวครับ มาดูบรรยากาศของช่วงเย็นๆ สองฝั่งโขงนะครับ วิวสวยมากๆเลยครับ วิวสวยมากๆตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว สถานที่ท่องเที่ยว อีกมุมหนึ่งของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเรานะครับ พี่น้องที่มีโอกาสได้มาเที่ยวชมกัน นี่ อากาศ เย็นสบาย ช่วงหน้าหนาวก็จะมีหมอกเยอะมาก สถานที่ท่องเที่ยว อำเภอเชียงคาน ฝั่งทางประเทศไทยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางพี่น้องทางสป.ลาวพื้นที่ สองฝั่งโขง รอยต่อ ซึ่งมีน้ำโขงกั้นอยู่ บริเวณตรงกลางระหว่างทั้งสองประเทศนะครับ ดู บ้านเรือนประชาชนพี่น้องที่ปลูกอยู่ตามริมแม่น้ำโขง เยี่ยมชมกันเลยครับ เป็นไงครับบรรยากาศสวยไหมครับ คลิปนี้ เป็นช่วงหัวค่ำพอดีพอดี มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม นี่ครับ เป็นไงปะเกียววันนี้มาเที่ยว
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับ
นี่คืออาหารของเรา
ไหนครับอาหารเชียงคานมีแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
ผัดหมี่โบราณค่ะ
เราคือแบบว่า
ผัดหมี่โบราณ
งบประหยัดนะครับ
ประหยัดนะครับ
งบประหยัดนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยว
นี่นะ
สถานที่มาชมวิวสวยๆ
นี่ วิตัง
สถานที่ พักผ่อน ในช่วงเทศกาลออกพรรษา ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็จะมีกิจกรรมของพี่น้องทั้งสองฝั่งโขงนะครับ สองฝั่ง ทั้ง ทางพี่น้องทางเชียงคานแล้วก็พี่น้องทางสป.ลาวครับมีกิจกรรมร่วมกันในช่วงเทศกาลต่างๆครับวันนี้เรามาชมภาพสวยๆคลิปที่ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พี่น้อง มีโอกาสได้นำวิวสวยๆมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ ปาเกียว แสงทอง Channel แสงทองมีเดีย Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ